อ่าช่วงนี้ skin ใหม่เข้า บอกเลยว่าอยากได้มาก แต่ไม่รู้จะไปเติมเว็บไหนดี นุชพอมีเว็บแนะนำไหมเอ่ย ขอแบบคุ้มๆเลยนะอ่า
โอ้โห เจ้าเหมียว งั้นนายมาถูกที่แล้วแหละ บอกเลยว่าเว็บเนี้ยดีของจริง
อ่ามันขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย ตะลึงแมวตะลึงอ่า
อ้าว พูดอย่างนี้แสดงว่าไม่เชื่อดิเหมียว งั้นไปดูเลย บอกเลยว่าเว็บเนี้ยเขาดีจริง ไป
เติมเงินง่ายๆ
โอ
สะด้วกรวดเร็วกับเติมเกม ยี่สิบสี่ เว็บไซต์ที่รวบรวมเกมชื่อดังมากมาย เช่น Free Fire อาร์ โอ วี กับแพ็กสุดคุ้มถูกกว่าเติมในเกมใช้เพียงตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้น สะดวกรวดเร็วปลอดภัยเว็บไซต์เติมเกม ยี่สิบสี่
โอ
ยังมีช่อง้ทางให้คุณชำระเงินได้หลากหลายช่องทาง พร้อมด้วยโปรโมชั่นมากมายให้คุณฟินทุกการเติมเงิน
อ่าไม่ไหวแล้วเหมือนจะคุ้มมากๆเลยเนี่ยนุชบอกเลยว่าต้องจัดต้องโดนอ่า
เอาเลยฮะก็สวัสดีเพื่อนๆที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่อง หนึ่งห้าหนึ่ง แล้วก็อยู่กันในเกม rov กันอีกแล้วนะเพื่อน มาสำหรับวันนี้ก็จะเป็นด้านฮีโร่อย่าง Butterfly นะครับ มาในตำแหน่งของ jungle อีกแล้วนะวันนี้ คงไม่มีใครบัตไปเลนอื่นแล้วมั้ง <laughs> ผมว่าบัตยังไงก็ต้อง jungle นะเพื่อน มีใครพี่เลนหยิบไปตำแหน่งอื่นไหมครับ ถ้ามีลองคอมเมนต์บอกกันได้นะ แต่ส่วนตัวผมว่าเข้าป่าน่าจะ work สุดแล้วนะครับบัต ก็เป็น jungle อีกหนึ่งตัวนะ ถ้าสามารถทำเกม snowball ได้ผมบอกเลยว่าโคตร boss map นะครับตัวนี้เก็บห้านี่ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะ ก็มาดูแล้วกันนะครับว่าบัตตานี้ของผมจะทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะ แต่ผมบอกเลยว่าพกความมั่นใจมาเต็มร้อยแน่นอนครับ ถึงตานี้อีกทีมจะมีอลัมนะ บอกเลยว่าไม่มีหวั่นแน่นอนครับ คือเล่นบัตถ้าเจอพวกตัวล็อกนี้ผมแนะนำให้รอก่อนนะเพื่อน คือใจเย็นจนกว่า เอ่อทีมเขาอะตัวล็อกอะจะใช้ skill เลยนะครับใจเย็นนะ คือเปิดก่อนไม่ดีแน่ๆแหละ เล่นจังหวะสองดีที่สุดนะครับตานี้โอเคหลังจากที่ฟาร์ม buff ฟ้าเสร็จก็มาลุยกันต่อเลยครับที่เลนกลางตรงนี้เหมือนจะมีวัยรุ่นแหลมเปรียบหรือเปล่าอารามคุงเฮ้ยอารามจังเอ้ยโอ้โหแล้วโตโร่คุงผมใส่ว่ะยังไงตามไม่ได้ครับตรงนี้ติดวันเดอร์นะแต่ว่าหวดให้อยู่โอเคเราแยกย้ายกันแค่นี้ดีกว่านะครับบอนนี่โยนระเบิดตอดไปนิดหน่อย ถือว่าเป็นการหยอกเย้ากันในช่วงต้นเกมแบบน่ารักน่ารักนะ โอเคเดี๋ยวผมกลับมาฟาร์มต่อแล้วกันนะครับ บวกมากก็ไม่ดีนะเพื่อนคอยฟาร์มด้วยนะครับทำทุกอย่างให้ balance กันนะผมรับรองว่าเกิดแน่นอนนะครับ โอเคก็ฟาร์มไปก่อนนะอาจจะต้องกลับไปรีเลือดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนนะโอ้โห และเรียบร้อยครับบอนนี่โดนเรียวมาคุงเก็บไปละ โอเคลิกเตอร์แก้ให้ได้ครับตรงนี้มาแท็กล่างแป๊บหนึ่งเก็บนกไป ผมไม่กลับแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวรอดักอยู่ตรงนี้นะครับอุ้ยอารัมตัวเบลเลอร์เลยโตโร่ยังไงชนหน่อยไหมเพื่อน โอเคไม่เป็นไรครับเดินผ่านกันก็พอนะโลมิงไปสู้กันมันก็ไม่ค่อยเกิดอะไรอยู่แล้วแหละเพื่อน โอเคตรงนี้ผมว่าเปิดมังกรไปเลยก็ดีครับ เหมือนอารัมเขาจะแค่เวลสามเองนะโอเคเฮ้ยได้อยู่ตรงนี้ล็อกสวยมากบอนนี่บอกเลยว่าปิดคิวแน่นอนโอเคแล้วเก็บอารัมไปได้ครับตามต่อด้วยโจ๊กเกอร์ไหลมาเทมา เขา flicker หนีนะครับตามต่อไม่ไหวแล้วไม่มี skill โอเคได้ buff ฟ้าด้วยนะตรงนี้มันจะมีอะไรคุ้มไปกว่าการได้ buff ฟ้าแล้วต่อด้วย buff มังกร สวยเพื่อนสวย ผมว่าวันเดอร์ก็อาจจะเข้า buff ฟ้าผมนะถ้าให้ผมเดาแต่ไม่เป็นไรแลกๆกันไปแล้วกันนะครับ โอเคสวยเก็บมังกรมาได้นะตรงนี้ ไปครับแท็กล่างต่อตรงไหนเอาได้ก็เอาไปให้หมดเลยนะเพื่อน เฮ้ยวันเดอร์ป่าผมโล้นแล้วเพื่อนเบาเบาเบาเอาไปแค่ฟ้าตัวเดียวพอโอ้โห ได้ทีนี่เอาหมดเลยนะ เดี๋ยวบอกเลยว่าแค่นี้มีช้ำละ ไปครับฟาร์มต่อฟาร์มต่อคือเอามังกรเสร็จแล้วเนี่ยเราก็พยายามหา creep เล็ก creep น้อยนะครับ creep เลน creep กลางแม่น้ำอะไรเงี้ย creep ป่าเอาได้ก็เอาไปให้หมดเลยนะครับเฮ้ยตรงนี้เจอตออารัมล็อกแต่ว่าผมหลุดออกมาได้บอกเลยว่ารอคนเลือดน้อยแล้วสับจังหวะนี้โตโร่ยกสวยมากครับเอาเครดิตไปเลยโอเคสวยและตามต่อด้วยอารัมตรงนี้ใครว่ามองไม่เห็นนะครับแต่บอกเลยว่าคุ้มจัดๆนะตามต่อด้วยเรียวมะโอเคปล่อยไปครับเขามี skill หนีนะอีกอย่างผมไม่มี skill ตามด้วยแหละเออ เดี๋ยวก่อนกลับขอขโมย buff แดงกลับบ้านแป๊บหนึ่ง อย่าอย่าอย่ามีใครเดินมาขอแค่นั้น <laughs> โอเคตามต่อด้วยไอตัวเล็กนะครับสวย เอ่อบนยังไม่น่าจะได้นะเพื่อนเพราะว่าตอนนี้ยังไม่สี่นาทีเลยครับเดี๋ยวเรามาวนเก็บ buff ที่บ้านเราดีกว่านะ หมายถึงว่า creep ตัวเล็กไอ้พวกนี้เนี่ยแหละครับอย่าปล่อยให้เขาคอยนานนะ โอเคเดินไปเติมกลางต่อเลยแล้วกันเฮ้ยได้ปะ สวย แต่ว่าผมเติมไม่ทันว่ะ โอเค แยกย้ายเพื่อน แยกย้าย แยกย้าย วันเดอร์มานี่เลิกคุยกันพักหนึ่งนะเพื่อน ตอนนี้เลือดผมก็ไม่เต็มด้วยนะครับ เออเพื่อนๆทางด้านของของฟาร์มตานี้นะ ผมออกมาแค่ไอชิ้นกลางอะ่ะ เออ มันชื่ออะไรไม่รู้ ผมไม่ได้อ่านชื่อนั่นแหละ เดี๋ยวค่อยไปออกเต็มๆตอนได้ดาบแดงแล้วกันนะครับ จริงๆออกมาเร่ง damage นะ อยากได้เจาะเกราะก่อนครับ แล้วค่อยไปขึ้นของฟาร์มเต็มเนาะ โอเคเลนล่างน่าจะไหวมั้ง ทิ้งมาเลยแล้วกันนะครับ มาเติมตรงนี้ดีกว่าทางด้านลิกเตอร์กำลังหวดเรียวมะอยู่ แต่ด้วยความเป็นเรียวมะนะครับ จับยากเหลือเกิน ยังไงดีเพื่อนเฟิร์ฟเรียบร้อย ห่วงเคลียร์ creep แบบนี้บอกเลยว่าเอาชีวิตแน่นอน โอเคแลกกันไปนะครับ ชีวิตก็ต้องแลกชีวิตนะ ตามสูตร เข้าไปหิวในป้อมขนาดนั้นออกไม่ทันหรอกครับ โอเค buff แดงต่อ ยังไงห่วงหรือเปล่า ถ้าห่วงต้องมาคุยกันหน่อยว่ะเพื่อน อุ๊ย ได้ buff แดงมา โอเค สวยสวยสวย ถือว่าล่อ skill เอาครับ เฮ้ย แล้วบอนนี่ใจเย็นเพื่อน ตามไม่ทันนะใจเอ้ย เอาดีโดดเข้ามาหาเลยนะ นี่แกไม่ถอยแต่โดดเข้ามาหาเลยงั้นเหรอ สวยเพื่อนเรียบร้อยครับ เก็บเรียวมะได้แล้วตามต่อด้วยโจ๊กเกอร์คุง ยังไงเพื่อนอื้อหืออารัมล็อกผมว่ารอดไหมเนี่ย โอเคหนีอยู่ ไม่รอดแล้วครับ ตามสูตร ไป ลุยต่อเพื่อนๆบอกเลยว่าต้องเอาคืนหน่อยแล้วว่ะ ยังไม่กล้าเข้านะครับ รออารัมล็อกก่อน เฮ้ย ล็อกสักที จะใจแข็งไปไหน ล็อกไหม ล็อกสักที ยังไง เฮ้ย เลือดมันเหลือน้อยแล้วนะล็อกสักทีเหอะอารัม โอเค สวยครับ เออ มันต้องงี้ มาดิเพื่อน ฟึบ จุกหลบ skill ไปก่อน แล้วตรงนี้นัวมาก โอ้โหรำคาญเอเซนก้ามากเลยอะ ตัวมันเหมือนไม่มีอะไรนะ แต่มันน่ารำคาญครับ คอยผลักคอยแช่อยู่นั่นแหละ เออ เฮ้ย ได้ป่ะเพื่อน โอเค มาเติมนะครับ ตรงนี้หวดกับวันเดอร์หนึ่งหนึ่ง แล้วผมจะตายไหมช็อตนี้ผมจะสวน ผมจะสวน โอ้โห ฆ่าวันเดอร์ได้เลือดเด้งด้วยนะครับ เอาเรื่องจัด คือตอนเล่นผมคิดว่าผมก็จะตายแล้วนะเมื่อกี้ เออ ดันรอดซะงั้นฮะ โอเค รอดก็ดีแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปรีเลือดแป๊บนึงครับ ไป ลุยต่อที่ตรงนี้นะ เก็บ Dark Slayer ไปได้ เลนบนนี่ทำไมไม่กลับบ้านเพื่อน ฮัลโหลฮัลโหล ผมมีสอง stack ด้วยนะ พร้อมสับ พร้อมรัว แต่ก็เหมือนเดิมครับ เฮ้ย อารัมถอยไป ผมจะปะทะกับวันเดอร์ โอเค สวยรับโดดไม่สนใครแล้วจังหวะนี้จะล็อกก็ล็อก โอเค แล้วเก็บวันเดอร์มาได้ครับ ตรงนี้เป็นทางด้านของเอ่อโตโร่ยืนค้ำให้อยู่แล้วผมโดดสับ เขาน่าจะไม่มีล็อกนะอารัมอ่ะ ผมว่าถ้าเขาล็อกนี่ผมน่าจะตายไปแล้ว โอเค แต่ก็ดีแล้วครับที่ทีมเราเอามาได้เนาะ ไป จบจบไฟนี้สวย เดี๋ยวผมรีเลือดแป๊บ ไปครับผม ตรงนี้ก็ฟาร์มต่อแล้วกันนะ ยังไม่ค่อยจะมีอะไรให้ทำครับ เฮ้ย หรือว่าจะมีแล้วเร็วๆนี้ ยังไงเพื่อน โตโร่โดดมาจังหวะนี้บอนนี่ flick ไปล็อกแล้วโดนขาเรียวมา แต่ว่าลึกเกินไปนะครับ ขออนุญาตไม่เข้า ถ้าเข้าไปนี่เดาอนาคตเป็นจากฉากได้แล้วนะ เฮ้ย ตรงนี้สวยครับ เก็บเรียวมามาได้นะ เฮ้ย คนละทีเท่านั้น คนละทีเท่านั้น โอ้โห Love you โตโร่บอกเลยว่าโตโร่เอาให้นะครับช็อตนี้ ทุบสองแล้วแบบเลือดเหลือเสี้ยวหนึ่ง ulti ผมเหลือ และทีมจะไปเหลืออะไรสวยสวย ไปครับลุยต่อที่ป้อมบนเฮ้ย แอสเซนกาบอกทรงเก่งว่ะ ผมไม่ใช่ทรงเก่งนะ ผม Butterfly ทรงช่างครับเฮ้ยอะไรไม่เกี่ยวเพื่อน ไปครับลุยต่อตรงนี้เก็บไปสองแล้วตามต่อด้วยป้อมกลางโอ้โหจบได้หรือเปล่า ดูจากวินาทีที่ทีมเขาจะเกิดนะไม่น่าจะได้ครับ แล้วสู่ผมแซบจัดบอกเก่งจริงอ่ะเออโทษทีพอดีมีของอะไรอย่างงี้ป่ะ โอเคเพื่อนยิงป้อมไปครับสวย ไม่ไหวก็ไม่ต้องฝืนนะจ๊ะเดี๋ยวมันจะเสีย โอเคถอยมาก่อนก็ได้ครับ creep ยังไม่เข้านะ ตอนนี้เหมือน creep กำลังจะเดินทางมาแล้วนะครับโหโดนทีมเขาเคลียร์ creep จะหมดอยู่แล้วนะผมว่าน่าจะขึ้นบ้านยากแล้วแหละ แต่ก็ดูเชิงกันต่อไปแล้วกันนะครับจะเอายังไงดีตรงนี้ก็มาเก็บ buff ฟ้า ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตีไป เฮ้ยเอาอีกแล้วโตโร่ผมสายบู๊สายแท้งสายอึด เฮ้ยเดี๋ยวผมรอเดี๋ยวผมรอแผงหลังไปครับสามตัวหน้าเดินไปไหนก็ไปก่อนตรงนี้โดดเข้าโจ๊กแต่ว่าเหมือนโจ๊กจะกดอมตแต่ผมไม่กลัวสวยครับเก็บโจ๊กมาได้ dominating ไปดิโอเคแล้วยังไงตรงนี้เรียวมะบอกเลยว่าไม่รอดแล้วแหละเพื่อนฟุบฟุบฟับฟับอื้อกว่าจะตายสวยตามต่อด้วยอารัมแล้วเดินเข้ามาทีละตัวแบบนี้บอกเลยว่ามันจะหวานนะจ๊ะสวยควาดมาแล้วเมกา ตามนั้นครับสวยเพื่อนๆโอ้โห โตโร่ถึงกับเต้น B-boy โชว์แล้วก็ตามสูตรครับเอลสู skill ป่านิดหน่อยพอเป็นพิธีนะครับเอเซนกาบอกว่าทรงเก่ง ก็บอกแล้วไงว่าผมไม่ใช่ทรงเก่งผมทรงช่างครับโอ้โห สวยตานี้ก็เอา victory ไปกิน โอเคก็เป็นชัยชนะของทีมผมมาได้นะตานี้ไปดูกันดีกว่าว่า Butterfly ผมจะทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ไป ไปได้แล้วไป เออ ก็เป็น Conqueror สิบหก ดาวนะแล้วก็ได้คะแนนอันดับที่หนึ่ง เอ็ม วี พี มาด้วย โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะถ้าใครอยากจะเติมเกมผมก็มีเว็บเติมเกมมาแนะนำนะครับกับเว็บเติมเกมยี่สิบสี่เนาะลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมสามารถกดเข้าไปเติมกันได้เลยนะครับไปแล้วบ๊ายบาย